อย่าง ชัดเจนนะครับ โอ้ ว้าว โห สวัสดีครับผม BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้ก็จะมา test นะครับ SOLUNA พวกกล่อง ultimate นะครับ แล้วก็ คอยไฟแยกนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์เสริมขึ้นมาอย่างเช่นมี header นะครับ แล้วก็เดินท่อยิงตรงนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับต้องอยู่ด้วยความปลอดภัยนะครับ belt ต่างๆต้องคาดนะครับ แล้วก็ถนนต้องโล่งเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่สนับสนุนให้คนทำตามนะครับ แต่ว่าอยากจะมาลอง test ให้กับคนที่จะ ตัดสินใจเป็นเจ้าของนะครับ คนที่จะซื้อต่อจากผมเนี่ยแหละฮะ ก็ให้เขาได้ดูนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองสั้นๆก่อน โอ้ว้าวว้าวว้าวกล่องตัดด้วยนะฮะ โอ้โห ร้อยยี่เข้าไปแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ก็ออกถนนใหญ่แล้วนะครับ ก็คันนี้เนี่ยเป็นเรือนไมล์เป็นของ Starlet Turbo นะครับ แล้วก็จะมี Defi นะครับ แล้วก็จะมี แซด ดี นะครับ แล้วก็มี Defi วัดรอบอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มีชิปไล่แยกออกมานะครับ เอาไว้ยิงเวลารอบที่เราถึงที่เราตั้งเอาไว้ อ่ะ มาเดี๋ยวเราขอยูเทิร์นก่อน เดี๋ยวกดโอได้หน่อย นี่เกียร์สอง โอ้โห ใช้ได้เลย นะฮะ นี่สองเกียร์เท่านั้น นี่เกียร์สองนะ เอาละตอนนี้จอดติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงกันดีกว่า โอ้ โอ้โห ว้าว โอ้ อ๋อ นี่เปิดแอร์อยู่ด้วย เดี๋ยวลองลองปิดแอร์อีกที ก็เดี๋ยวมา เอ่อ ดูกล่องดีกว่า มันรู้สึกว่าจะมีสอง step นะ เอ่อ นี่ step เปิดเป็น หนึ่งกับสองเลย นะฮะ งั้นลองเอาเป็น step หนึ่งก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาแค่หนึ่งอย่างเดียวก่อน เอาล่ะ เดี๋ยวจะมาลองเบิ้ลรอบเปล่านะครับ step หนึ่งอย่างเดียวก่อนนะครับ อุ้ย รอบกวาดลงเร็วมากอะ ดูนะ เฮ้ย คือถือว่าเบิ้ลแล้วเนี่ยมันลงเร็ว เห็นไหมอ่ะต่อมาเราจะมาลอง step สองนะครับ เปิด on หมดเลยนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น on นะ เขียนลงหมดเลย โอเค นี่ลองมาเบิ้ลสิ จะมีอะไรแตกต่างไหม โอ้ ลงช้านะ เห็นไหม แล้วมียิงด้วย อีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งหนึ่งเอาเราลองเคลียร์ on ก่อน เคลียร์ตัวนี้ เอาละเราเหลือแค่ step หนึ่งเดียวแล้วนะครับ เป็นกล่อง ultimate สีแดงนะ โอ้ คือดึงรอบให้ลงมาเร็วอะนะฮะ โอ้โห จัดว่าจัดจ้านจริงๆนะครับ แล้วเราลองมาปิดหมดสิ อ่า โอเค ปิดหมด แล้วดวงไฟจะย้ายไปตรงนี้ โอ้ ก็ยังอยู่ใน รอบที่ลงเร็วแล้ว แล้วก็มีการเอ่อตัดรอบด้วยนะครับ คือเอ่อ safe mode นะครับ ไม่ให้รอบเนี่ยไปถึงขีดแดงนะครับ อ่า ต่อมางั้นเราลองมา เปิดแค่หนึ่งพอแล้วกัน อ่ะ เราลอง step แรกแล้วเดี๋ยวลองมาวิ่งกันดูก่อน เอาละ อะไรต่างๆก็ทำงานครบหมดเลยนะฮะ นี่ก็คือวัดรอบอยู่ที่แปดร้อย แล้วก็จะมีวัด อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อันนี้โวลต์ไฟ นี่อุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ เก้าจุดสาม อันนี้น่าจะเป็นอุณหภูมิเอ่อฟูนี่น่าจะเป็นอะไร อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้คือโวลต์นะฮะ อันนี้คือน้ำมัน ความร้อนของน้ำมันนะฮะ ต่างๆก็น่าจะต่อไม่ครบหรอกนะครับ แต่ว่าอาจจะมีติดหลอกเอาไว้ แล้วก็ข้างๆเนี่ยวัดรอบนี่ตรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองออกตัวในเอ่อกด step on นะครับนะ เดี๋ยวจะเปิดกระจกไว้แล้วก็เพื่อให้ฟังเสียงกันด้วยเอาละครับไฟเขียวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง กันรอบแรกนะครับ เอาแบบไม่กด overdrive นะครับ ปล่อยไปตาม step ของเกียร์นะครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับ นี่คือ step แรกนะครับ โอ้ยดึง โอ้โหดึงอย่างกับโบเลย ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ถึงขนาดเทอร์โบนะครับ แต่ว่าถือว่าดึงหลังติดเบาะเลยอ่ะ โอเค โอ้ โอ้ โอเค เราจะลองเป็น step สองนะครับ เปิดคู่เลย อ่ะ อันนี้จะเป็นรอบที่ลงช้านะครับ โอ้ อันนี้ใช้ได้เลย โอ้ โอ้ นี่รู้สึกว่าต้นจะดีนะ โอ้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  ยกแล้ว พอแล้วครับ เพราะว่ารถเยอะนะครับ ต้อง บอกว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ถ้าไม่โล่งจริงๆนะครับ แล้วก็รถพวกนี้เวลาจะลองซัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องช่วงล่างต้องดีด้วยนะครับ อ่า อ่าพอเปิด step สองเนี่ยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเครื่องเปล่าจนรอบสูงเนี่ยจะไม่ตัดนะครับ ก็จะยิงตัสอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเป็นแบบ step หนึ่งก่อน อ่ะโอเค เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องเปล่าสิ โอ้ รอบจะตัดอยู่นะครับอย่างนี้นะฮะ อ่ะโอเค เหมือนรถจูนเอ่อ อี ซี ยู เลยนะครับ โอเค ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะใน step หนึ่งกับ step สองนะครับ แตกต่างยังไงเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวจะลองขับไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาลองจอดออกตัวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาจอดออกตัวกับ step หนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนยูเทิร์นเนี่ย รถไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ นี่ก็เปิดกระจกหน้าต่างไว้หมดแล้วนะฮะเพื่อให้ได้ยินเสียงเครื่องอย่าง ชัดเจนนะครับ โอ้ ว้าว โอ้เสียดายจังเลยรถชะลอก่อน ก็จริงๆหนึ่งสองเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกนะครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกได้ว่า เอ่อเกียร์เนี่ยจะลากมากกว่านะครับใน step หนึ่งนะครับ ถ้าเป็น step สองเนี่ยเกียร์เนี่ยจะลากเอ่อพอถึงรอบปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าจะ สั่ง เปลี่ยนเกียร์เลยนะครับนะจะไม่ลากแบบเมื่อกี้นะที่ได้ยินเสียงก็คือตึ้งตึ้งตึ้งนะครับ ก็คือว่าเป็นการเอ่อตัดรอบนะครับ อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า